โรงเรียนกุลสิริศาสตร์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ น้องพัครวัฒน์น้องพัควรันนะครับ มีอายุ แปด ปีนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ มาในชุดไทยสีฟ้าในวันนี้นะครับ
ค่ะ ไทยจักรีนะเห็นว่าชุดนะคะชุดไทยๆของเรานะคะก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปนะคะชุดไทยจักรีนะคะนอกจากสีสันแตกต่างแล้วการตกแต่งการประดิษฐ์นะคะการปักนะคะเรื่องต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะแต่ก็ยังคงความเป็นไทยๆซึ่งความสวยงามไว้เหมือนเดิมนะคะ
ลำดับต่อไป หมายเลขสิบเด็กหญิงธนิสยาเสมอทอง ผู้ส่งเข้าประกวดโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอุดมวิทยากรครับ
ค่ะ น้องธนิสยาเสมอทองนะคะ มาในชุดไทยจักรีนะคะสีเหลืองทองนะคะโรงเรียนเทศบาลวัดกำแพงอุดมพิทยากรเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะน้องอายุ แปด ปีนะคะน้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัมและก็ส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ
น้องๆแต่ละท่านนะครับก็จะ